รักกี่ครั้งเจอแต่ผิดหวังตุ๊กดวงตาเล่าหมดเปลือกมันเกิดเพราะเวรกรรม ถ้าเอ่ยถึงดารารุ่นใหญ่ที่มีนิสัยเป๊ะเวอร์ขึ้นชื่อเรื่องขี้วีน จนเป็นที่รู้ดีของคนที่ต้องร่วมงานกับเธอว่าอย่าทำให้เธอโกรธเป็นอันขาดเกลื่อนมาถึงจุดนี้หลายๆคนคงจะพอเดาได้แล้วว่าเธอนั้นก็คือตุ๊กดวงตาตุงคมณี ที่ชีวิตในอดีตของเธอขึ้นชื่อเรื่องอารมณ์ที่โมโหร้ายแต่จะมีใครเคยรู้ไหมว่าต้นเหตุที่แท้จริงที่ทำให้อารมณ์ของเธอเป็นแบบนั้นมีสาเหตุมาจากอะไร วันนี้เธอพร้อมที่จะมาเล่าทุกเรื่องราวความรักแบบหมดเปลือกในรายการ Club Friday Show Based on Celeb Story ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า กดเลข สองห้า โดยพี่ตุ๊กดวงตาเล่าว่าถ้าพูดถึงเรื่องความรักยอมรับเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนชอบหยอดความรักที่ผ่านมาถึงไม่ค่อยดีเท่าไหร่สเปคของตนเป็นคนชอบผู้ชายในเครื่องแบบสามเหล่าทัพ แต่ไม่ชอบตำรวจความรักครั้งแรกคือพ่อของลูกเป็นเจ้าบุญทุ่มก็ได้เจอกันเพราะเพื่อน เพื่อนชวนกินข้าวก็เลยได้เจอกันพอรุ่งขึ้นเขาก็ชวนไปกินข้าวอีกเขาพาไปกินโอเรียนเต็ลซื้อแหวนเล็กๆให้ไปเมืองนอกสี่วันก็ไปกับเขาตลอดเลยแต่มีคนไปด้วยตลอดพอเรากลับมาเขาก็โทรหาเขาอยู่อเมริกา เขียนจดหมายแต่โทรหาเราเราก็เริ่มรู้สึกชอบแต่เขาก็บอกทีหลังว่าเคยแต่งงานและมีลูกแล้ว ตอนนี้กำลังรอศาลดำเนินเรื่องการหย่าพอรู้ทางบ้านเราก็ไม่ชอบเพราะเรายังเด็กน่าจะมีโอกาสได้เลือก เวลายังมีอีกเยอะเราเป็นลูกรักพ่อพ่อตามใจทุกอย่างแล้วเราเป็นคนยิ่งห้ามยิ่งยุไม่ให้คบแต่เราคบ ก็เลยเสียตัวให้เขาเลยได้แต่งเพราะท้องตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบเอ็ดปีโลกทัศน์แคบมาก ตอนนั้นที่ท้องก็ไม่กลัวว่าที่บ้านโกรธท้องก็บอกว่าท้อง แต่ตอนนั้นเราก็รู้ว่าเขาเจ้าชู้มากตอนอยู่เมืองนอกเราก็เลยขู่ว่าจะทำแท้ง เขาถึงยอมกลับมาแต่งงานที่เมืองไทยแต่ตอนหลังเขาก็ยังเจ้าชู้อีกเราก็เลิกกับเขาหลังจากที่คบมาเจ็ดปี ตอนนั้นก็เริ่มไปหางานทำเองเลี้ยงลูกเองพอจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็เลยเลิก ตอนนั้นร้องไห้แต่ไม่ได้เสียใจที่เลิกกับเขาแต่เป็นห่วงลูกมากกว่าซึ่งความรักครั้งนี้ พี่คิดว่าเป็นความหลงมากกว่าซึ่งความรักครั้งนี้สอนให้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องรีบมีความรักหรือรีบแต่งงาน ไม่มีใครขอก็ไม่เป็นไรถ้าจะคบใครก็ใช้เวลานานๆแต่ก็อยากฝากถึงพ่อแม่ว่าอย่าใช้ไม้แข็งกับลูก เข้าวงการมาเจอรักครั้งที่สองซึ่งเราเป็นนางแบบแล้วคิดว่าอันนี้เป็นความรักอายุใกล้กัน เหมือนคุยภาษาเดียวกันไปในทางเดียวกันเป็นนักธุรกิจแล้วเราก็ไปเดินแฟชั่นเขาเห็นเราแล้วชอบ เขาก็ไปบอกเพื่อนรุ่นพี่ว่าชอบเรา เขาก็แนะนำให้รู้จักคุยกันสองปีคนนี้รวยโสดงานดีเงินดี ตอนนั้นวาดหวังอนาคตสดใสแน่ๆเขาไม่รังเกียจลูกเรารักลูกเราเป็นคนอารมณ์ดีเราก็แฮปปี้เลย มองถึงอนาคตรำไรรักกันสองปีเสร็จเขาก็มาบอกว่าเขาต้องไปแต่งงานแล้วซึ่งก่อนหน้าเขาเคยบอกไว้ แต่เราไม่ได้คิดเขาเคยบอกว่าต้องมั่นหมายผู้ใหญ่หาไว้ให้แล้วซึ่งเขาเป็นลูกชายคนโตรวยมาก แล้วครอบครัวคนจีนจะรับไหมแม่ไม่ลูกหนึ่งตอนนั้นเราเสียใจมากแต่ทำยังไงได้ เพราะเขาแต่งกับเราไม่ได้ต้องปล่อยเขาไปตอนที่คบกันครอบครัวเขารู้นะแต่พี่ไม่เคยไปบ้านเขา ไม่เคยเจอเหมือนแม่เขาดูไว้ให้ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะรักกันดีอยู่พอมาเจอเราแล้วรักเราก็ได้ ถามว่าอยู่กันยังไงพี่ไม่เคยอยู่กับเขาอยู่แล้วพอเขาแต่งงานเราก็กลายเป็นเมียน้อยเขาบอกว่า อย่าไปคิดอย่างนั้นได้ไหมเพราะเป็นคนรักของเขาทั้งคู่เราก็ยังไงทำไงได้ก็รักเขา เราก็บอกอย่าให้มีปัญหานะเพราะเรามีชื่อเสียงซึ่งบ้านโน้นก็รู้เขาก็ไม่มาทำอะไรเรา ซึ่งพี่ไม่ได้อยู่กับเขาอย่างสามีภรรยานะเขามาหาแล้วก็กลับเราไม่เคยมีข้อเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น คือเรารักเขามากไม่ได้รักแบบความใคร่นะมันเหมือนคุยกันถูกใจรู้เรื่องปรึกษากันได้หมด ถามว่ารู้สึกผิดไหมรู้ค่ะรู้ตั้งแต่แรกแล้วที่เขาแต่งงานแล้วเราไม่ได้เลิกกันเราก็เข้าข้างตัวเอง เราก็อยู่ของเราพูดไปจริงๆผู้หญิงฝ่ายโน้นไม่ได้เสียอะไรเลยนะไม่ได้มาเลี้ยงดูเรา ไม่ต้องมาเสียค่าอะไรให้เราไม่ต้องแบ่งวันให้เราเขามาแค่มากินข้าวกันกับเราไปไหนก็ไม่ได้ไปด้วยกัน คบกันมาไปไหนด้วยกันไม่ถึงห้าสิบครั้งด้วยซ้ำเราอยากนะแต่ไปไหนอื่นก่อนมีเราเราก็ไม่ได้เลิกกันตอนนั้นคำว่าเลิกกันไม่เคยหลุดไปจากปากพี่เลย ตอนนั้นไม่ได้ชิลขนาดนี้หรอกมีทุกข์อยู่ในใจคิดว่าคนนี้เป็นรักแท้นะเพราะเรารักเขามากขนาดนั้น ใช้ชีวิตอยู่กันมาสิบเอ็ดปีเราเริ่มรู้สึกว่าเขาเจอเราน้อยลงเขามีงานเยอะขึ้นลูกเขาก็เริ่มโต ในที่สุดก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าในที่สุดคนนี้ก็เป็นเพื่อนผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิต ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่พี่ไม่รู้สึกอยากครอบครองเขาเลยนะคือถามว่าเป็นแบบอย่างที่ดีไหม มันไม่ดีหรอกเราก็ไม่ได้ทำอะไรในแบบฉบับที่เมียน้อยทั่วๆไปเขาทำกันหลังจากสิบเอ็ดปีก็มีคนเข้ามาบ้าง จุกจิกจิกบ้างคนในวงการไม่มีเพราะเขารู้ว่าเรานิสัยเป็นยังไงก็ไม่มีใครจีบเลยพี่ชอบเที่ยวกลางคืนนะ กินเหล้ากากันไม่สว่างไม่กลับบ้านแต่ว่าไม่มั่วนะชอบแย่ๆแล้วจากกันไปบายบาย คนที่ตั้งใจจะมาเรื่องแบบนั้นก็มีเราก็บอกไม่ต้องหรอกเราเลี้ยงตัวเองได้เพราะช่วงนั้นงานเยอะมาก จากนั้นก็ไม่อยากมีชีวิตคู่กับใครนะไม่ได้เข็ดนะแค่ไม่อยากจากนั้นก็มีคนที่มีอายุน้อยเข้ามา คนนี้ถือว่าเป็นเวรกรรมนะเที่ยวกันในกลุ่มเที่ยวไปมาก็ปิ๊งกันเจ้าชู้เหมือนกัน คนเจ้าชู้มักจะสร้างเรื่องสิ่งไหนที่ตัวเองทำจะบอกว่าเราทำมันชอบหาเรื่องทะเลาะเรามากเลยอะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราวีนเหวี่ยงมากเลยนะกดดันจากเขาวีนเหวี่ยงในกองเหมือนเราโดนคนมาเอาใจ เขาดูแลเราจนเราสบายกายเลยชอบก็ติดหนึบปรากฏว่าเขามีข้อแม้กับเราเยอะแยะเราก็ไม่อยากทะเลาะ เราก็เอาใจเด็กซึ่งเขาก็เด็กคือเขาขี้หึงนะเราก็ขี้หึงด้วยต่างคนต่างขี้หึงซึ่งกันและกัน เพราะเราทั้งคู่เจ้าชู้ไงทะเลาะกันบ่อยมากช่วงแรกเขาไม่มีผู้หญิงนะหลังๆเริ่มมี เพราะเราเริ่มไม่ได้ไปด้วยไม่ได้คุมก็มีคนมาเล่าพอจับได้เขาบอกเราเป็นเมนคอร์ส ส่วนเด็กพวกนั้นเป็นของหวานพี่เลยบอกฉันอยากเป็นทั้งเมนคอร์สและของหวานต้องการเป็นทุกอย่าง นี่แหละอาจจะเป็นเวรกรรมคือตอนนั้นเรายังไม่รู้เขาเอาผู้หญิงคนนั้นมาร่วมงานด้วย เขาบอกผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนคลับเรามาถ่ายรูปกับเราด้วยที่จับได้ทางโทรศัพท์ก็มีค่ะ มีรูปผู้หญิงเยอะแยะเต็มไปหมดเวรกรรมนี้อยู่กับเรามาสี่ปีเราเอาเงินให้เขาไปเล่นหุ้นด้วยนะ เขาได้เงินมาก็ไม่เอามาให้เราเราหมดไปเยอะมากคือวันสุดท้ายที่ตัดสินใจเลิกคือเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเลย แล้วบอกว่าอย่ามาบ้านเราอีกตัดสินใจเลิกในวันนั้นเราอยากยิงเขามากเพราะว่าโมโหไงแค้นด้วย และเขาเป็นคนพาเราไปเรียนยิงปืนมันแค้นนะแต่ธรรมะช่วยหยุดเราไว้ได้จริงๆทุกอย่างมันประดังประเดมา งานเราหดลงทุกอย่างหายไปอย่างพร้อมเพรียงละครก็หายรายได้เป็นศูนย์รายจ่ายเท่าเดิมดีนะมีเงินเก็บ ประสาทกินมันแค้นหนักอยากทำร้ายเขาเพราะถือว่าเขาทำร้ายเราแต่พอตอนสุดท้ายแล้วนะปัจจุบัน พี่คิดว่าหมดเวรหมดกรรมธรรมะจัดสรรพี่ไปพบแสงสว่างในชีวิตจนกระทั่งเราเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้ เปลี่ยนบางอย่างได้เราไปวัดจนเราใสจริงๆเชื่อไหมเราโทรไปหาผู้ชายคนนี้ให้เขาอโหสิกรรมให้เรา หมดเวรหมดกรรมกันตรงตั้งแต่นี้เป็นต้นไป แล้วไม่ต้องพูดว่าจะเอาเงินมาคืน เหมือนเราได้ใช้เงินคืนเขาในชาติที่แล้ว พอพูดแล้วทุกอย่างเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย ก็เลยกลายเป็นว่า ตอนหลังธรรมะจัดสรรเราโทรไปเขาก็รับนะคุยกันดีๆเป็นชั่วโมงเลยไม่ใช่แค่คนนี้นะ พี่ขอขมาคนใช้คนเก่าที่พี่ถีบตกกระได เนื่องจากเขาไปขโมยทองเราก็เรียกเขาไปเราก็กราบเขาเลย แล้วก็ร้องห่มร้องให้ต่างคนต่างขอขมาเราขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากชีวิตเรา เพราะทุกเหตุการณ์มันสอนเราถ้าผิดหวังจากความรักชีวิตมันไม่พังหรอกกว่าพ่อแม่จะตั้งท้องเรา ถ้าคิดว่าชีวิตตัวเองจะพังต้องคิดถึงพ่อแม่ก่อนเลยกว่าเขาจะเลี้ยงเรามากว่าเราจะมีผัว กว่าจะเลิกกับผัวได้ทุกวันนี้เศร้าโศกเสียใจได้แต่อย่านานให้นึกถึงตัวเองรักตัวเองให้มาก พี่ไม่เคยคิดฆ่าตัวตายนะเพราะกลัวบาปสิ่งที่ทำให้มีปัญหาในเรื่องความรักพี่คิดว่ามันเป็นเวรกรรมนะ เพราะที่ผ่านมาชอบหยอดไงไม่รู้พี่เคยไปทำร้ายใครบ้างเคยดูดวงดูหมอเขาบอกว่าชาติที่แล้วเราเป็นผู้ชาย แล้วเจ้าชู้มากวันนี้ชีวิตแฮปปี้มากๆจนไม่มีความทุกข์เลยถ้าถามว่าจะมีความรักอีกไหมไม่เอาแล้วค่ะ ถามว่าเข็ดไหมเข็ดค่ะตลอดเวลาที่มีแฟนแล้วเหมือนมีความสุขมันเหมือนตอแหลตัวเองเมื่อไหร่มีรัก เมื่อนั้นมีทุกข์เพราะฉะนั้นอย่ารักเขาจนหมดใจอย่าให้ใจไปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้รักตัวเองก่อน แล้วค่อยเผื่อแผ่รักให้กับคนอื่น